ครับ ขอบคุณกู้ภัยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณนะครับ วู้ เนี่ยทุกคน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ครับ
เอาละทุกคนก็ถือว่าการที่กูได้มาร่วมงานในครั้งนี้ก็เกิดเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดขึ้นอยู่ในงานนั่นเองเนาะซึ่งว่า ตอนนี้กูเองก็รู้สึกเครียดหลายเนาะเพราะว่า คือในช่วงเช้าๆหั้นน่ะมันเป็นเหตุสุดวิสัยเนาะเป็นอุบัติเหตุที่ว่ากูเองนี่แหละเนาะก็ได้ไป ได้เฮ็ดให้อ่ากล้อง GoPro เนาะกล้อง GoPro ของทีมงานอาจารย์ก็เป็นทางฝั่งลาวกันกันเองแหละที่ว่าตกลงที่น้ำแม่กลองนี่นะทุกคนเนาะซึ่งมันก็เป็นอุบัติเหตุที่ว่ากูเองก็บ่คาดคิดที่จะเกิดขึ้นแล้วก็กูเองก็บ่อยากให้มันเกิดขึ้นนั่นเองเนาะเป็นกล้อง GoPro อ่าที่เพิ่นได้มีการวางลงกับพื้นแล้วเผอิญว่ากูก็มัวแต่ถ่าย footage อยู่หั้นแหละก็เลยบ่ได้เบิ่งเนาะบ่ได้สังเกตสภาพแวดล้อมอ้อมข้างก็เลยว่าเฮ็ดให้ขานี่ไปตำเอากล้อง GoPro แล้วก็ตกลงที่น้ำแม่กลองซึ่งมันก็เลิกอยู่พอสมควรเนาะตอนนี้ก็ยังคงท่าเจ้าหน้าที่เพิ่นมาเอ่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนาะเพิ่นมาช่วยในการดำให้ก็บ่ฮู้ว่าสิได้กล้องนั้นขึ้นมาหรือบ่หรือว่าคันถ้าว่าได้ก็บ่ฮู้ว่าจะสามารถที่จะนำใช้ได้หรือบ่อันนี้ก็ต้องได้ลุ้นนำกันเนาะ ยังไงครับพี่ <laughs> น้ำแรงมากใช่ไหมครับเนี่ยอืม
น้ำแรงมาก นี่พี่พี่อยู่ถึงตอนไหนครับ
อะไรครับ
อยู่ถึงตอนไหน
อ่าที่ที่งานเนี่ยหรือเปล่า
ใช่
ก็เย็นเย็นนั่นแหละครับ
ถึงหกโมงไหมครับ
ประมาณใช่ถึงหกโมง ถึงครับ
เอางี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหกโมงผมจะมาลงให้อีกรอบหนึ่ง
อ๋อโอเคได้
พอหกโมงวะหกโมงอะน้ำมันจะนิ่งกว่านี้
โอเคได้ได้
นิ่งเลยครับ น้ำมันขึ้น
ได้ได้ครับได้ครับพี่ ยังไงก็ <laughs> รบกวนด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณมาก
อันนี้น้ำแรงมาก
ๆครับครับครับใช่ใช่อุปกรณ์พี่เขาก็หนักด้วยอืมหนักนะครับทุกคนก็รอบแรกก็ยังไม่เจอนะครับ เดี๋ยวก็ประมาณหกโมงเย็นเดี๋ยวพี่เขาก็จะมาดำให้อีกทีนะครับผมนะครับทุกคนก็ตอนนี้ก็ทีมพี่หน่วยกู้ภัยที่อาสาเขาก็มาช่วยในการดำหากล้อง GoPro ให้ผมอยู่นะครับ ตอนนี้คือ <laughs> ต้องเดือดร้อนพี่ๆเขานะครับ เมื่อเช้าเขาก็มาแล้วแต่ว่าช่วงนั้นน้ำมันแรงมากก็เลยทำให้การหากล้องลำบาก คือน้ำมันไม่นิ่งครับ แต่ว่าช่วงนี้น้ำมันก็นิ่งแล้วก็คือ พี่เขาบอกว่าก็ต้อง ดำน่าจะสะดวกกว่าช่วงเช้าครับ เพราะช่วงเช้านี่น้ำจะเชี่ยวแรงมาก ยังไงผมก็ขอให้มันได้กล้องกลับมาก็แล้วกันนะครับ <laughs> อย่างน้อยถ้าได้กลับมาแต่ว่ามันอาจจะใช้งานไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็มันจะมีการ์ดของกล้องที่มันมีข้อมูลอยู่ครับ ความลึกของน้ำพี่เขาบอกว่าประมาณ สิบ กว่าเมตรนะครับทุกคน ซึ่งมันก็ลึกอยู่ มันลึกพอสมควร
เปลี่ยนไปหาโกใส่กระดูกแทนได้ไหมวะ พี่เฟิร์สมายัง
ยังครับ
ยังไม่มาอีกเหรอ
ครับ
งานยาว
ออก
แม่งโห
ออกไปนู่นแล้วก็ตีเข้ามา
ออกไปไหนบ้าง
ออกไปนู่น
นู่นแล้วก็วนเข้ามาอีก มันน่าจะไม่ไปไกลหรอกน่าจะตามซอกหินนี่แหละ
ใช่ครับ ตรงนั้นเลย
เขาลงไปแล้วรอบนึงครับ แล้วเราขึ้นมาแล้วครับ
เพราะว่าเมื่อเช้าพอมันตก แล้วก็เขาเอาเรือ
น้ำไหลแรงไหมครับ
ก็แรงอยู่นะเมื่อเช้า อีกอย่าง
ไปไปทางไหนน้ำไปทางนี้ไปทางนี้
ทางนี้
ไปทางนี้
และอีกอย่างเขาก็เอาเรือมาเทียบฝั่งกันด้วย เพราะว่าเมื่อเช้า
สิบอะ
สามสิบกว่าลำ
เมื่อเช้ามาลง
เนี่ยทุกคนถือว่าตอนนี้ก็คือกู้ภัยของทีมอาสามูลนิธิสารพาเซนนะครับ เขาก็พากันมาตอนนี้ <laughs> คือทุกคนก็เต็มที่นะครับ ผมยอมรับเลยว่าพวกเขาแบบจะช่วยเหลือเต็มที่ อันนี้คันท่าเชวาวาก็คือเป็นปฏิบัติการค้นหากองโกโปรเลยนะทุกคน คือทุกคนเต็มที่นะยอมรับเลยว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นแบบใส่ใจเลยเนาะทุกคนใส่ใจเต็มที่ขนาดเลย ชุดปฏิบัติการพิเศษใต้น้ำหน่วยกู้ภัยสว่างราชบุรีนะครับผม เนี่ยอุปกรณ์เขาก็เต็มที่จัดชุดใหญ่เลย
ขายปลากระป๋องมาแล้วจ้า
<laughs> จัดชุดใหญ่เลย
ที่เอา
โอ้โห
นี่แหละก็คล้ายๆกันที่ตกน้ำ
โอ้โหชุดใหญ่กันเลยเนี่ย
ทำงานร่วมกันพี่
อ๋อครับ
เป็นพี่น้องกัน
ก็คือจะมีหน่วยอาสาแต่ละหน่วย
ใช่ครับอย่างอย่างเราเขามีเราก็ไปช่วยเขา
ครับ
เขามีเขาก็มาช่วยเรา
อ๋อ
ช่วยกัน
ครับผมดีดีเลยพอดีว่าผมก็เป็นเป็นคนลาวครับพี่
อ๋อครับ
มาจากหลวงพระบาง
ประเทศลาวก็มีหน่วยกู้ภัยลาวนะ
ใช่ก็มีอยู่
ครับ
แต่ก็อาจอุปกรณ์อาจจะไม่เยอะอะไรมากเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็พัฒนาพี่
ครับครับครับแล้วทีนี้ผมก็มาร่วมงานเป็นค่ายหนังสั้นครับ มันก็จะมีทั้งไทยแล้วก็ลาว แล้วผมก็มาจากหลวงพระบาง
แต่ให้ความมั่นใจได้เลยว่ายังไงก็เจอครับ
ครับขอบคุณครับ
น้ำมันลึกนิดนึงครับทำงานยากนิดนึงสิบกว่าเมตร
ครับ
มูลค่าตัวประมาณเท่าไหร่พี่กล้องที่ถ่าย เป็นหมื่น
ถามเพื่อนของของเพื่อนครับอ่าหมื่นเขาบอกว่าเขา ประมาณหมื่นหมื่นสี่พันกว่าบาท
เงินไทย หมื่นสี่หมื่นห้าประมาณนี้ครับ
ใช่ครับ ถ้าเป็นเงินกีบก็ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดแปดล้านกีบแล้วนะ
ครับ รับปากว่ายังไงเจอแน่นอนแต่ว่าจะใช้ได้ไม่ใช้ได้ไงไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันทีครับแต่เจอ
<laughs> ครับผมครับผม ครับนั่นไม่ไม่เป็นไรเขาเขาแค่แบบต้องการไอ้เนี่ยตัวการ์ดอะข้อมูลใช่เพราะว่าเขาบันทึกมาแล้วก็มันอยู่ในนั้นหมดเลยครับผม
ข้อมูล ครับ เจอแน่นอนครับ
มันจะยากไหมครับพี่ที่ดำตอนช่วงมันมืดแบบเนี้ย
ก็คือ ถามถามว่ามืดเป็นอุปสรรคในการดำค้นหาไหมอ่ะพี่
ครับ
มันก็มีอุปสรรคบ้างใต้น้ำเพราะว่าใต้น้ำเนี่ยปัญหาที่เราเจอ ของใต้น้ำพวก อ่าพวกศาลพระภูมิที่เขามาทิ้งพวกเศษปูนเศษกรวดอะไรมันเยอะแล้วมันเป็นหินข้างล่างครับเป็นหินก้อนใหญ่เป็นลักษณะเหมือนหินหินเขื่อนเนี่ยพี่
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
แล้วมันเป็นหน้าผาลงไป
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นไอ area ในการค้นหามันก็จะกว้างขึ้นเพราะว่าช่วงที่พี่ทำตกอ่ะน้ำมันขึ้นพอดีแล้วแล้วแม่น้ำแม่กลองเนี่ยมันจะเป็นร่องน้ำมันจะมีระยะที่มันไหลเคลื่อนที่ไปเล็กน้อยแต่ยังไงมั่นใจว่าเจอแน่นอน
ครับ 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 โอเคครับขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ไม่ต้องกลัวครับเจอแน่นอนเจอแน่นอนครับ
<chuckles> นี่ครับทุกคนก็ตอนนี้ก็มาอีกคันแล้วนะครับคือ <chuckles> บอกเลยว่าจะเป็นปฏิบัติการ กอบกู้กล้องโกโปรครับทุกคนซึ่งเป็น เป็นสิ่งที่ผม
ถอยอีกถอยอีก
คือรู้สึกแบบ
ถอยมาถอยมา
ประทับใจมากครับคือพวกพี่ๆเขาใส่ใจเต็มที่ครับทุกคนเนี่ย
ถอยอีกถอยอีก ถอยมา อีกอีกอีก อีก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  เออเออ นั่นแหละเอาเท่านั้นแหละ
แล้วก็เป็นมูลนิธิ อ่าสว่าง สว่างชล บุรีนะครับทุกคน
เอ้าเจโก้เฮ้ยมึงเอาเจโก้กูมาด้วยเหรอ
อ๋อนี่เป็นรถ อ๋อเขามีรถแบบใช้ไฟ ช่วยเพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้วนะครับทุกคนก็ต้องได้ใช้ไฟในการทำให้สว่างเพื่อค้นหานะครับ นี่เป็นรถไฟตู้ไฟใช่ไหมครับ
อ่าเป็นรถอุปกรณ์กู้ภัยครับ
เป็น กู้ภัย
เป็นดับเพลิงในตัวด้วยแล้วก็เป็นรถตัดทางในตัวด้วยนะครับดูได้
อ๋อครับ
อีกหน่อยเผื่อประเทศลาวจะสั่งซื้อที่ไทย
โอ้โห
นะครับดูได้ครับ
คงจะยากอ๋อครบชุดเลย
ครับ
อ่า
มีอุปกรณ์ดับเพลิงอุปกรณ์ตัดทางในตัวครับ
เนี่ยทุกคนถึงรถมันจะเล็กแต่ก็มันก็มีแบบอุปกรณ์ดับเพลิงมีอะไรครบชุดมาเลยโอ้ สุดยอด ข้างบนนี่เป็น ไฟใช่ไหมครับ
ไฟส่องสว่างครับ
ของส่องสว่างอ๋อ หมู่มูลนิธิ
มูลนิธิสรรพราเชนครับ
สรรพราเชนสมุทรสงครามอ่า
ครับ ใครลงมั่ง เป็ด
เอาละครับทุกคนถือว่าตอนนี้ ทีมหน่วยกู้ภัยก็เป็นการเพิ่ม นักประดาน้ำครับ เพิ่มมาอีกเป็นสองท่านก็ปัจจุบันเขาก็จะดำลงไปอีกเป็นครั้งที่สองจะมีอีกสี่ท่านนะครับที่จะช่วย ในการหากล้องโกโปรปฏิบัติการหากล้องโกโปรนะครับที่แม่กลอง แล้ว ก็จะมีประมาณห้านะครับห้าท่านโอ้โห บอกว่า พี่เขาเต็มที่นะครับทุกคน เต็มที่มากๆครับ เต็มที่มากๆครับงานนี้คือแค่โกโปรนะแต่ว่าพวกพี่เขาก็ใส่ใจมากครับทำเต็มที่ จริงๆเลย
พี่เฟิร์สรูดเสาลงไปเลยเชือกผูกอยู่ใต้เสา
เนี่ยนะครับทุกคนถือว่าตอนนี้น้ำมันก็เริ่มที่จะ เพิ่มปริมาณขึ้นนะครับคือ มันจะเป็นน้ำที่ มาจากตรงน้ำทะเลที่มันจะไหลเข้ามา ที่แม่กลองก็ทำให้น้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งในช่วงเช้าน้ำมันก็จะมีผลัดขึ้นลง แล้วก็อีกอย่างพอน้ำมันเพิ่มขึ้นมันก็จะทำให้ความลึกของน้ำยิ่งลึกเข้าไปอีก นี่ครับทุกคนคือบอกตรงๆเลยครับว่าผม จะขอจำเหตุการณ์แบบนี้ไว้เลยนะครับว่าครั้งหนึ่งอ่ะ เมื่อเรามาที่ประเทศไทยถ้าเรามีปัญหาอะไรกู้ภัยเขาพร้อมเต็มที่ที่จะช่วย support เราช่วยในการค้นหาหรือว่าช่วย เหลืออย่างเต็มที่เลยนะครับ ถึงแม้ว่านี่แค่เพียง GoPro ตกลงน้ำหล่นลงน้ำแต่ว่า พวกพี่ๆเขาก็แบบเต็มที่เลยระดมกันมาช่วยเหลือกันเป็น เป็นกว่าสิบคนนะครับแล้วก็ใช้ทีมงานประดาน้ำเนี่ยดำน้ำเนี่ยเป็นสี่ห้ากว่าคน ซึ่งมันแบบ ผมก็ไม่รู้หากเขาขึ้นมาแล้วจะขอบคุณยังไงดีอ่ะทุกคน <laughs> คือแบบมัน ประทับใจมากครับทุกคนในการช่วยเหลือในครั้งนี้
หลวงพี่ก็เลยบอกว่าเขาเห็นโค้งชักโครกชักโครกเยอะเขาเอามาทิ้งตรงนี้
เยอะจริง
หลวงพี่ก็บอก
เยอะจริง เจ็บเลยข้างล่างอ่ะ
ชักโครก
ศาลพระภูมิ
โกรธ มีโกรธ
เป็นไงพี่เฟิร์สไปงานแรกดีไหม
หัวร้องหัวสองใครเหลือใคร ไอ้เป็ดลงมาดูนี่เดี๋ยวหัว หัวนะ
ผมมงแล้ว
ขึ้นไปใต้เรือ
วางหัว ปิดเกมจบ
เจอแล้ว
อ้าวไอ้จ่าก็กระตุกกัน
นี่ไอ้ช้างไง
อ๋อเจอแล้วอ๋อ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ทุกคนเจอแล้วครับตัวนี้กล้อง GoPro เนี่ย
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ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  ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่เลยครับขอบคุณครับ
ได้ได้เวลาลงมาเปลี่ยนได้
เดี๋ยวทุกคนขอบคุณมากๆครับพี่ครับขอบคุณมากครับ
ลงไปถึงพื้นยัง
ถึงดิ
ไม่ใช่ผมนึกว่ายังลงไปไม่ถึงไง
ได้ได้อยู่ตรงจุดไหนครับพี่ มันอยู่มันอยู่จุดไหนครับพี่
ไม่แน่ใจครับ
ออกไปนู่นพี่
โอ้
ออกไปนู่นมั้ง
ออกไปข้างนอกเลยใช่ไหมครับ
ไอ้น้ำมันอยู่ไหนเมื่อกี้
มันออกไปนอกตัวยืนนะนอก
โอ้
ช้าก็ได้กับกับกับออกไปนอก
สนามคุณว่ะ
มันกันน้ำไหม
ลงยังว่าลงไปฟุ้ง
มันกันถ้าหากมันไม่นานมันก็น่าจะจะกันอยู่แต่ทีนี้มันแช่อยู่นานกลัวว่ามันน่าจะเข้าอยู่ แต่ก็จะลองไปทำให้มันแห้งสนิทลองเปิดเครื่องดูก่อนว่ามันจะได้หรือเปล่า
แจ็คหันไปนู่น
มีของเพื่อนที่มาด้วยกันแล้วทีนี้เขาเนี่ยเอามาวางไว้ตรงนี้ แล้วผมก็ถ่ายคลิปอย่างนี้อยู่แล้วก็ไม่ได้ดูแล้วก็
ดีไหมดีไหม
ขาก็ไปกระแทกเอา
ถือแล้วมันจะหลุดมือยังไง
เขาเขาวางตรงนี้เลยอ่ะมันเป็นขาวางแล้วผมก็ถ่ายอย่างเงี้ยมัวแต่ถ่ายอย่างนี้อยู่แล้วเรือมันมาแล้วผมก็ขยับเนี่ยขาตรงนี้ก็ แช่เอาแล้วก็ลง ที่จริงตอนมันลงก็มันไม่ได้แบบลงเร็วนะก็ลงช้าอยู่กับกะจะโดดลงเลยทีนี้ไอเราก็มีกล้องอีกตัวอยู่นี่แล้วก็เลย <laughs> โอ้โหไม่เอาดีกว่าไม่เสี่ยงเพราะว่ากล้องเราเป็นกล้องของอ่า Panasonic ของเขาอีกอ่ะ มันแพงกว่าอีกหกเจ็ดหมื่นอีก
ได้
ถ่ายรูปเลยครับ นะครับเดี๋ยวผมจะขอเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอาวิดีโอของพวกพี่ไปลงที่ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ
ครับได้ครับยินดีครับพี่เขาอยู่
เอาเหรอ
ครับผมมาจากหลวงพ่อบางครับ
เอามา
นี่ครับสุดยอดครับทุกคนเนี่ยทีมงาน ที่เขาช่วย
หนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งนะ ยื่นให้พี่เขาดูก่อนนะ
ไม่เข้านะครับโอเค โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> จะหลุดไปกล้องอีกรอบเลย เนี่ยโอ้หนักหนักอยู่กล้องมันหนักอยู่
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วโอ้สุดยอดขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเด้อ ขอบใจหลายๆเด้อ สุดยอดสุดยอด นี่ครับทุกคนก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจ เสร็จสิ้นภารกิจ กอบกู้กล้อง GoPro ขึ้นมานะครับทุกคนถือว่า สุดยอดมากครับทีมงานของพวกพี่เขาถือว่าเต็มที่กันทุกคนแล้วก็แบบช่วยเหลือแบบ แบบด้วยใจจริงๆนะคนแบบทุกคนแบบเต็มที่กับ กับงานก็คือ เพิ่มจำนวนสมาชิกเข้ามาหา หากว่าเป็นคนสองคนก็น่าจะไม่ได้คือตอนนี้ก็คือได้มาแล้วแล้วผมบอกว่าผมรู้สึกแบบตอนนี้ก็คือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงนอกนอกจากคำว่าขอบคุณนะครับคนเนี่ย พี่ครับผมขอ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 ถ่ายถ่ายรูปร่วมด้วย พี่ๆด้วยได้ไหมครับขอถ่ายรูปด้วยเลย
เฮ้ยมานี่ก่อน ไม่ฟังไม่ได้ครับ
นะครับทุกคน
เป็ดมา ยันมา
อุ้ยอุ้ย <laughs> สายตกหล่น
ให้แต่งตัวมาถ่ายรูปตัวมา
นะครับทุกคนคือต้องขอบคุณพี่ๆมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆนะครับ
ประเทศไทยยินดีต้อนรับครับ
ครับครับผมขอบคุณมากๆ <laughs> ใช่เจอแล้วครับเนี่ย สุดยอดครับพวกพี่เขาสุดยอดมาก
ครับหนึ่งสองสามครับ อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม
ครับ
ครับครับให้เป็นจะไปล้าง
เดี๋ยวเวลาที่มูลนี้เลยพี่ พี่เฟิร์สเอาขึ้นรถผม
พี่นะ พี่เฟิร์ส
ๆเมื่อกี้จะขอสัมภาษณ์พี่ก่อนเมื่อกี้ดำลงไปเราพบอุปสรรคอะไรบ้างครับคนไหนได้ครับ
ช้างช้าง
พี่ช้างเหรอโอ้พี่ช้างครับสวัสดีครับ เนี่ย คือพี่ คือเวลาเราดำลงไปเราพบข้างล่างมันพบอุปสรรคอะไรบ้างครับที่ทำให้เราค้นหามัน
กำลังมีพวกเศษแก้วครับ
ยาก เศษแก้วครับผม
แก้วกระบงกระเบื้องครับ
กระเบื้องที่เขาทิ้งลงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วพี่ ทำยังไงถึงพบได้อะพี่ไปทำยังไง
ก็ค่อยเอามือมือ
ค่อยมือคำ
คำไปครับ
อ๋อ
ตามซอกอะ
อืมแล้วอุปสรรคช่วงคืนเวลาที่เราหาของเนี่ยมันตรงไหนบ้างครับพี่ที่เป็นอุปสรรคหลัก ๆ เลย อุปสรรคที่
หลัก
มันมันก็คือมันมืดใช่ไหมครับ
ๆใช่ครับข้างล่างมืด
อ๋อต้องได้ใช้มือในการมองยังไงก็วันนี้ผมในฐานะที่ว่า ก็เป็นคนลาวอีกท่านหนึ่งแต่ว่ามาที่นี่ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่มากๆนะครับขอบคุณมากครับ ครับ ขอบคุณคนไทยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณนะครับ เนี่ยทุกคน ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับ
เหลือเวลาที่มูลนี้เลย